พิธีเอฟฟาธาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิธีหรือว่าชนะพิธีกรรมนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ รับผู้ใหญ่เข้าเป็นคริสตชนนะครับ
จะมีอีกหลายหลายคน ที่เชื่อในอารยธรรมความรักนี้ และเขาจะเริ่มปฏิบัติ เขาจะเริ่มเชื่อเช่นเดียวกับที่เราได้ก้าวเดินมาแล้ว และถึงจุดหนึ่ง เขาก็จะบอกว่าเขาเชื่อในพระเจ้าองค์ความรัก
สวัสดีครับพี่น้องในวันอาทิตย์นี้ซึ่งเป็นอาทิตย์ของการสมโภชพระวรกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้า ก็เป็นความเชื่อเป็นโอกาสเฉลิมฉลองที่สำคัญมากสำหรับชีวิตคริสตชนของเราเพราะว่าถือว่าพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้านั้นเป็นอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตของเรา ถ้าพูดถึงในบรรดาของศีลศักดิ์สิทธิ์แล้วเมื่อเรารับศีลล้างบาปศีลมหาสนิทครั้งแรกเนี่ยก็เป็นการหล่อเลี้ยงชีวิตที่เริ่มต้นจากศีลล้างบาปในการที่เราชิดสนิทกับพระเป็นเจ้าหากศีลล้างบาปเป็นจุดเริ่มต้นศีลมหาสนิทนี่แหละก็คืออาหารที่หล่อเลี้ยงในความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตของเรากับพระเป็นเจ้า ความเชื่อและความศรัทธาต่อศีลมหาสนิทนี้ก็สืบทอดมาถ้าเกิดมองดูในพระคัมภีร์เริ่มต้นตั้งแต่อาหารค่ำที่ชาวอิสราเอลจะออกจากประเทศอียิปต์ในพระคัมภีร์ในบทอ่านในอาทิตย์นี้ก็พูดถึงการที่โมเสสพูดถึงเหตุการณ์นี้พูดถึงการที่พระเป็นเจ้านั้นได้ตระเตรียมประชากรเหล่านี้ให้พ้นจากการเป็นทาสของชาวอียิปต์แล้วก็ทานอาหารและโดยใช้ลูกแกะนี้แหละเป็นเครื่องหมายของความเสียสละของการไถ่กู้เพื่อที่จะได้รับความรอดนี้ ในบทพระคัมภีร์นั้นก็ยังพูดถึงการใช้เลือดนั้นเพื่อทาที่ขอบประตูเพื่อให้เทวดานั้นผ่านไปโดยที่ให้บุตรหัวปีของชาวยิวนั้นปลอดภัย ในบทจดหมายถึงชาวฮีบรูก็ได้นำสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในเหตุการณ์ที่โมเสสพาชาวอิสราเอลนั้นออกจากประเทศอียิปต์เนี่ยนำมาสู่ในวิถีทางปฏิบัติของชาวยิวในทุกๆปีนั้นชาวยิวก็จะมีงานเลี้ยงนะสมโภชปัสกานี่แหละเป็นโอกาสของการที่เขานี่ผ่านข้ามการที่เทวดาข้ามบ้านของเขาไปโดยที่ลูกคนหัวปีนั้นไม่ได้รับอันตรายไม่ถูกฆ่าการที่เขาข้ามผ่านทะเลแดงนั้นแล้วก็ได้รับความรอดอย่างปลอดภัยและโดยที่ชาวอียิปต์นั้นไม่สามารถที่จะมาไล่ล่าตามทำร้ายเขาได้หรือการที่เขาข้ามผ่านจากความมืดมาสู่ความสว่างข้ามผ่านจากการเป็นทาสมาสู่ความเป็นไทยในเหตุการณ์นี้เองชาวยิวนั้นก็จะมาพบกันปีละครั้งในโอกาสนี้ก็เป็นการเลี้ยงซึ่งเขาไม่ได้ถือว่าเป็น กายหรือเป็นโลหิตอะไรของใครเลยนะแต่เป็นงานเลี้ยงที่โดยอาหารนี่แหละที่นำลูกแกะนี่แหละมาฆ่าเลี้ยงเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในเหตุการณ์สำคัญนี้ แต่พระเยซูเจ้านั้นได้นำมาซึ่งการปฏิบัติใหม่สำหรับเหล่าคริสตชนเมื่อพระองค์นั้นเลี้ยงอาหารค่ำกับบรรดาสานุศิษย์เหมือนกับที่บรรดาชาวยิวนั้นก็เลี้ยงอาหารค่ำของเขาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่เขานั้นข้ามสู่การเป็นทาสมาสู่ความเป็นไทยนี้แต่แทนที่พระองค์จะใช้ลูกแกะพระองค์ก็เรียกแล้วก็บอกว่าเป็นพระองค์เองนี่แหละว่านี่เป็นเนื้อของเรานี่เป็นเลือดของเราที่จะนำมาเป็นสินไถ่ของคนจำนวนมากและที่มากไปกว่านั้นอีกเป็นคำสั่งของพระเยซูเจ้าเองที่บอกว่าให้เราแต่ละคนนั้นได้ปฏิบัติเสมอเพื่อระลึกถึงพระองค์เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่เราหักปังทุกๆครั้งที่เราร่วมถวายบูชามิสซาไม่ใช่เป็นเรื่องของความศรัทธาส่วนตัวละไม่ใช่เป็นเรื่องของฉันที่จะสนิทสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้าแล้วแต่เรากำลังย้อนกลับไปสู่เหตุการณ์ที่สานุศิษย์นั้นร่วมโต๊ะอาหารกับพระเยซูเจ้าในพิธีหักปังแล้วพระองค์นั้นได้มอบร่างกายได้มอบโลหิตได้มอบเนื้อของพระองค์เองนั้นเพื่อเป็นอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตของเรา ในหลายๆครั้งเวลาที่เรารับศีลมหาสนิท บางคนก็รู้สึกว่าเราได้ชิดสนิทกับพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงแต่สิ่งที่พระเยซูเจ้านั้นเรียกร้องกับเรานั้นมากไปกว่านั้นอีกให้เราชิดสนิทเป็นหนึ่งเดียวกันในองค์พระคริสต์เจ้า เมื่อเด็กๆตอนที่พ่อรับศีลมหาสนิทครั้งแรกเองพ่อก็เกิดความคิดนะว่าเอ้ยต่อไปนี้นี่ฉันจะต้องระมัดระวังตัวแล้วนะระมัดระวังคำพูดแล้วนะพระเยซูเจ้านั้นนะอยู่ในชีวิตของเราแล้วอยู่ในตัวของเราแล้วแต่หลายๆครั้งด้วยความอ่อนแอตามภาษามนุษย์เราก็บกพร่องซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งในการรับศีลมหาสนิทครั้งแรกนั้นก็เป็นสิ่งที่ไหลนำพาเราไปสู่ความสัมพันธ์กับองค์พระคริสต์เจ้าอย่างแท้จริงมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อเรามีความปรารถนาที่จะรับศีลมหาสนิทบ่อยๆแล้ว นอกจากเราจะต้องปฏิบัติชีวิตเราให้เหมาะสมแล้วก็ให้เรามีความเชื่อว่าการรับศีลมหาสนิทนั้นเป็นโอสถเป็นยารักษาความผิดพลาดความบกพร่องในบาปเล็กน้อยในความเลินเล่อในความอ่อนแอในชีวิตของเราแล้วก็เป็นเครื่องชุบชูกำลังให้เราสามารถละทิ้งหลีกหนีโอกาสบาปในชีวิตของเราด้วย และนอกไปกว่านั้นในพระวรสารในอาทิตย์นี้เองก็พูดถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้ากับอัครสาวกนั้นก็ทานอาหารแล้วก็พูดถึงการที่พระองค์นั้นได้หยิบปังบีออกแล้วก็มอบให้เป็นเครื่องหมายให้กับบรรดาสานุศิษย์ ความเชื่อและความศรัทธาในพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้านี้มีอยู่ตลอดมาในช่วงเวลาต่างๆของพระศาสนาจักรและก็มีด้วยบางกลุ่มที่ลดทอนความเชื่อและความศรัทธาต่อศีลมหาสนิทแต่ความศรัทธาต่อศีลมหาสนิทนี้ไม่ใช่เป็นเพียงเพราะเรื่องอัศจรรย์เท่านั้นนะครับแต่เป็นเรื่องของความรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวเมื่อเรามาร่วมในพิธีบูชามิสาในการหักปังเพราะฉะนั้นการรับศีลมหาสนิทการรับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้า นอกจากจะเป็นสิทธิพิเศษเป็นเอกสิทธิ์ของผู้ที่เป็นคริสตชนและมีความเชื่ออย่างแท้จริงว่าเมื่อเราเดินเข้ามารับพระกายของพระคริสต์เจ้านี้เรามีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่านี่คือพระกายของพระองค์เรากำลังรับเนื้อและเลือดของพระองค์เพื่อเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตของเรา และมากไปกว่านั้นอีกการรับศีลมหาสนิทนี้ไม่ใช่เราสนิทกับพระเป็นเจ้าเท่านั้นแต่เราร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้องสัตบุรุษคนอื่นที่ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์เจ้าในการรับศีลมหาสนิทด้วย และพระเป็นเจ้านั้นก็ได้ขยายขอบเขตของความเชื่อความศรัทธานี้ว่าไม่ใช่เฉพาะผู้รับศีลมหาสนิทเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพี่น้องประชาชนทั่วโลกในมนุษยชาติ สิ่งที่เป็นสิ่งที่ท้าทายในช่วงโควิดนี้ก็คือว่าการที่พี่น้องสัตบุรุษมากมายนั้นไม่สามารถมาวัดไม่สามารถมารับศีลมหาสนิทได้ พ่อก็ได้โปรโมทนะครับส่งเสริมความศรัทธาในเรื่องของการสวดบทรับศีลมหาสนิทด้วยความปรารถนาบทสวดนี้ได้ถูกใช้มาหลายร้อยปีแล้วใช้ในโอกาสที่ผู้คนสัตบุรุษที่ไม่มีพระสงฆ์มาดูแลเขาเขาไม่สามารถรับศีลมหาสนิทได้เขาก็สวดต่อหน้าศีลมหาสนิทผู้ป่วยที่ไม่สามารถมาวัดได้หรือแม้แต่คนบางคนที่รู้สึกว่าโดยกฎของพระศาสนาจักรตัดเขาออกไปจากการรับศีลมหาสนิทเขาก็รับศีลมหาสนิทด้วยความปรารถนาได้ความปรารถนาของเรานั้นบางครั้งสำคัญยิ่งใหญ่มากกว่าการรับศีลมหาสนิทอีกแต่เมื่อพี่น้องเมื่อเรานั้นมีสิทธิมีโอกาสมีความสามารถที่จะมารับศีลมหาสนิทแล้วก็ขอให้เรารับศีลมหาสนิทด้วยความศรัทธา ด้วยความเชื่อ และให้การรับศีลนี้นั้นได้มีผลเปลี่ยนแปลงชีวิตจิตใจการดำเนินชีวิตของเราอย่างแท้จริงและถ้าเกิดในช่วงโควิดนี้ที่ผู้คนมากมายไม่สามารถร่วมถวายบูชามิสซาได้ไม่สามารถมาร่วมรับศีลมหาสนิทที่วัดได้ก็ขอให้เรานั้นได้สวดบทรับศีลมหาสนิทด้วยความปรารถนาให้ความปรารถนาของเรานั้นเชื้อเชิญให้องค์พระคริสต์เจ้านั้นมาประทับอยู่ในจิตใจในชีวิตของเราและในการเฉลิมฉลองนี้ขอให้ความรักและความศรัทธาต่อศีลมหาสนิทของพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้านั้นได้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของเราและก็นำพาชีวิตของเรานั้นให้เป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระคริสต์เจ้าอย่างแท้จริง
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงชื่นชมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ปโกวาดิโอลา ที่ได้จูบเหรียญรางวัลอันดับ2ของเขา หลังจากพ่ายแพ้ในการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พระองค์ตรัสถึงท่าทางดังกล่าวระหว่างการพบปะกับตัวแทนของสหพันธ์บาสเกตบอลอิตาลี ภาระงานที่อยู่ต่อหน้า พวกท่านคือโลกของบาสเกตบอลอิตาลี
Davanti a lei c'è il mondo del basket italiano.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงสนทนาเกี่ยวกับวิธีการรับมือกับความพ่ายแพ้ และทรงระลึกได้ว่ามีคนกล่าวกับพระองค์เกี่ยวกับวิธีนั้น แต่จำไม่ได้ว่ากล่าวถึงใคร พระองค์กล่าวว่ากีฬาเป็นภาพสะท้อนของชีวิต และขอให้ผู้ที่มาเข้าเฝ้าร่วมกันส่งเสริมค่านิยมที่ได้เรียนรู้จากการเล่นกีฬา การส่งเสริม การเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพที่ดีในหมู่เด็กและเยาวชน
Promuovere il gioco sano tra i bambini e i ragazzi,
ช่วยให้คนรุ่นใหม่ไม่ท้อถอย
aiutare i giovani a guardare in alto
เพื่อเขาจะได้ค้นพบ
e non arrendersi mai,
ว่าชีวิตคือการเดินทาง
a scoprire che la vita è un cammino
ที่มีทั้ง พ่ายแพ้และชนะ
fatto di sconfitte e di vittorie,
แต่สิ่งที่สำคัญ ที่สุดคือ ต้องไม่สูญเสียความปรารถนาที่จะเล่นคณะผู้แทนของสหพันธ์บาสเกตบอลอิตาลีเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาในโอกาสนี้เพื่อฉลองครบรอบ100
ma che l'importante è non perdere la voglia di giocarsi la partita.
ปีของการก่อตั้งสหพันธ์ จากประเทศเยอรมนี ส่วนในสำนักวาติกันได้รับภาพพระแม่มารีที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงศรัทธามาเป็นเวลานาน พระนางได้รับเกียรติอย่างเต็มเปี่ยม โดยการได้รับเชิญไปประดิษฐานยังสถานที่ใกล้กับโดมของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ภาพนี้เป็นแบบจำลองของพระแม่มารีผู้แก้ปม ที่มาจากประเทศเยอรมนี เป็นเวลากว่า 300 ปีที่ผู้แสวงบุญจำนวนหลายล้านคนได้เดินทางสู่โบสถ์ที่มีภาพวาดนี้ เพื่อขอให้แม่พระได้แก้ปมในชีวิตของพวกเขา ในครั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงสวดสายประคำเพื่อขอให้เกิดการยุติการแพร่ระบาดของโรค สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า พวกเราวอนขอต่อพระแม่
Supplicandoti
เพื่อการยุติโรคระบาด
perché finisca la pandemia
และเพื่อมนุษยชาติ
e l'umanità possa riprendere la vita
จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อ
di ogni giorno con maggior sicurezza.
ย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น สมเด็จพระสันตะปาปาทรงวอนขอต่อพระแม่มารีเพื่อแก้เงื่อนทั้ง 5 จุดของวิกฤตสุขภาพ ได้แก่ ความโดดเดี่ยว การว่างงาน ความรุนแรงในครอบครัว ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และในการดูแลอภิบาลในอนาคต พร้อมกับการภาวนานี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงปิดการอธิษฐานภาวนาแบบมาราธอนทั่วโลก ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม และสวดทุกวันตลอดทั้งเดือน เป็นการสวดสายประคำจากสักการสถานต่างๆ ทุกทวีป ในระหว่างการสวดสายประคำครั้งสุดท้ายที่สักการสถานแห่งแม่พระมารีในที่ต่างๆ ที่ได้เข้าร่วมกับสมเด็จพระสันตะปาปาในคำอธิษฐานภาวนาทั้งจากปารากวัย ชิลี ลาวันดา สกอตแลนด์ และสเปน การอธิษฐานภาวนาแบบมาราธอนได้กลายเป็นแนวคิดริเริ่มระดับโลก โดยมีผู้เข้าร่วมนับล้านคน ระหว่างสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าวในวันอาทิตย์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงอธิบายหลักคำสอนเกี่ยวกับรหัสธรรมล้ำลึกของพระตรีเอกภาพ ที่สอนว่าพระเจ้าเป็นบุคคลที่แตกต่างกัน3พระบุคคล แต่มีชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระองค์เดียว สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า
Perché l'amore
ความรักคือของขวัญที่จำเป็นของแต่ละคน
è essenzialmente dono di sé
และความรักมี จุดกำเนิดและเป็นสิ่งที่แท้จริงอันนิรันดร์ในพระบิดาเจ้า
e nella sua realtà originaria e infinita è Padre
ซึ่งพระบิดา
che si dona
ทรงมอบตัวเองผ่านทางการกำเนิด ของพระบุตร
generando il Figlio,
และในทางกลับกัน
il quale si dona a sua volta al Padre
พระบุตรทรงมอบพระองค์เองแด่พระบิดา และพระจิตเจ้า
e il loro reciproco amore
ทรงเป็นสะพานเชื่อมความรักระหว่างทั้งสองพระบุคคล
è lo Spirito Santo, vincolo della loro unità.
อันเป็นสายใยของความเป็นเอกภาพ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าใจ
Non è facile da capire,
แต่พวกเราทุกคน
ma
สามารถ ดำเนินชีวิต
si può vivere questo.
โดยอาศัยพระธรรมล้ำลึกนี้ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงอธิบายว่าในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูทรงเปิดเผยพระธรรมล้ำลึกของพระองค์ในการเป็นหนึ่งเดียวในฐานะสามพระบุคคลอย่างไร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า พระเยซูทรงแสดงให้เราเห็นพระพักตร์ของพระเจ้า ในฐานะพระบิดา
Egli ci ha fatto conoscere il volto di Dio
ผู้ทรงพระเมตตา
come Padre misericordioso.
พระองค์ทรงเผยแสดงพระองค์เอง
Ha presentato se stesso, vero uomo, come figlio di Dio,
ในฐานะมนุษย์อย่างแท้จริง พระบุตรของพระเจ้า
Verbo del Padre, Salvatore, che dà la sua vita per noi.
และพระวจนะ ของพระบิดา พระผู้ไถ่ผู้ทรงสละชีวิตเพื่อชาวเรา
E ha parlato dello Spirito Santo che procede dal Padre e dal Figlio,
และ พระองค์ยังตรัสถึงพระจิตเจ้า ผู้ ทรงสืบเนื่องมาจากพระบิดาและพระบุตร
Spirito di verità, Spirito Paraclito.
พระจิตองค์ความจริง พระจิตผู้วอนขอ พระองค์ทรงขอให้ชาวคาทอลิกรวมตัวกันในความหลากหลาย เพื่อเป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ของพระตรีเอกภาพ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงกล่าวถึงพยาบาลกาชาด3คนที่เสียชีวิตในสงครามกลางเมือง และมีพิธีศพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาได้ อุทิศตนเพื่อ
Si sono dedicati a curare i feriti di guerra,
ดูแลผู้บาดเจ็บจากสงคราม โดยไม่ละทิ้งผู้ที่ตกอยู่ในอันตราย
senza abbandonarli nel momento del pericolo.
พวกเขาอยู่ในความเสี่ยงและถูกฆ่าชีวิตด้วยความเกลียดชัง
Hanno rischiato e sono stati uccisi in odio alla loro fede.
ในศรัทธาของพวกเขา ให้พวกเราร่วมกันโมทนาคุณพระเจ้า
Lodiamo il Signore per la loro testimonianza evangelica.
สำหรับการเป็นประจักษ์พยานแห่งพระวรสารของพวกเขา
Un applauso alle nuove beate.
ขอให้พวกเราปรบมือดังๆสำหรับผู้มีบุญกลุ่มใหม่นี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงประกาศถึงเรื่องที่พระองค์ได้ทรงเรียกร้องให้ผู้นำกลุ่มคริสตชนในเลบานอนมารวมตัวกันเพื่อสวดภาวนาเพื่อการบูรณะประเทศ พระองค์ทรงปิดท้ายด้วยการขอคำภาวนาเพื่อโคลัมเบีย และทรงส่งเสริมให้คริสตชนมีพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ไว้ใกล้ตัวเสมอ เพราะสิ่งนี้เป็นกำลังสำคัญในช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิต
พิธีเอฟฟาธาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิธีหรือว่าชนะพิธีกรรมนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ รับผู้ใหญ่เข้าเป็นคริสตชนนะครับก็เป็นพิธีเจิมปากและหูนะครับก่อนที่จะทำการรับพิธีศีลล้างบาปนะครับในค่ำวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่ง ในสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับเราก็จัดเป็นโอกาสให้บรรดาคริสตชนสำรองเนี่ยนะครับก็ที่จะรับศีลล้างบาปในปีนั้นเนี่ยได้มีโอกาสได้มาชุมนุมพร้อมกันนะครับเพื่อที่จะ พบกับพระสังฆราชในโอกาสนี้ก็จะมีโปรแกรมต่างๆนะครับตั้งแต่เช้านะครับเพื่อเตรียมตัวพวกเขานะครับแล้วก็พิธีเอฟฟาธานี่ก็เป็นวัฒนพิธีกรรมที่จัดให้พวกเขาเนี่ยได้มีโอกาสได้รับพร้อมกันแล้วก็รับจากพระสังฆราชนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้มาชุมนุมก็ปกติก็พระสงฆ์ที่วัดนะครับหรือว่าผู้ที่ประกอบพิธีในค่ำวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะทำพิธีนี้ให้นะครับ
เอฟฟาธาแปลว่าจงเปิดเถิดเพื่อท่านจะได้ประกาศความเชื่อที่ได้ยิน เป็นการสดุดีถวายเกียรติแด่พระเจ้า เอฟฟาธาจงเปิดเถิด
เอฟฟาธาก็เป็นคำที่อยู่ในพระคัมภีร์นะครับแปลว่า จงเปิดเถิดนะครับก็ เพราะฉะนั้นประธานก็จะเจิมที่หูแล้วก็ที่ปากนะครับ ก็ที่หูก็เพื่อความหมาย ที่เราเข้าใจนะครับก็คือว่าก็เพื่อที่จะได้สามารถที่จะรับฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้านะครับนะก็ที่ปากก็เพื่อว่า พระเป็นเจ้าจะได้เปิดริมฝีปากของตัวเองในการที่จะกล้าประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้านะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตนะครับในการ หรือว่าจะรับพระพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต่อไปนะครับ น่าสนใจตรงที่ว่าในพิธีเอฟฟาธาหรือว่าการชุมนุมนะครับที่ทางสังฆมณฑลกรุงเทพเนี่ยจัดเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสที่ ทั้งผู้ที่จะรับศีลล้างบาปในปีนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมารับ การ อบรมหรือว่าทบทวนนะครับในสิ่งที่ความเชื่อที่พวกเขากำลังจะเข้ามารับแล้วก็กำลังจะดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็จะมีบรรดาพ่อแม่อุปถัมภ์หรือว่าพ่อแม่ทุนหัวเนี่ยนะครับก็จะมาชุมนุมพร้อมกันด้วยนะครับซึ่งมีการจัดให้มีการ รับการอบรมนะครับนะก็ เป็นแยกกันนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมดีนะครับเพราะว่าผู้ที่จะรับศีลล้างบาปในปีนั้นเนี่ยก็จะได้รับการคำแนะนำในการดำเนินชีวิตหลังจากนั้นไปนะครับเพราะว่า ในแง่หนึ่งนะครับส่วนหนึ่งคนที่เข้าเป็นคริสตชนเนี่ยสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวของเขาเนี่ยก็ยังเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอื่นอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าเขาก็อาจจะมีความสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเขาจะดำเนินชีวิตเป็นคริสตชนที่อยู่ในท่ามกลางคนที่ต่างความเชื่อเนี่ยเขาจะดำเนินชีวิตอย่างไรเขาต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับเพื่อที่จะแสดงตนเป็นคริสตชนนะครับและในเวลาเดียวกันเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันกับบุคคลอื่นๆด้วยนะครับบางทีก็การได้มีโอกาสได้รับคำแนะนำต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับเขานะครับ
พวกเราทุกคนคงจะมีความชื่นชมยินดี ที่เห็นว่ามีพี่น้อง จำนวนพอสมควรทีเดียว ที่พร้อมจะมาร่วมก้าวเดินในหนทางอารยธรรมแห่งความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องคริสตชนที่เตรียมพร้อมแล้วและจะรับศีลล้างบาป เราได้รับการร่วมก้าวเดินกับพี่น้องจะเป็นครูจิตพิบาลก็ดีพ่อแม่ทุนหัวและเพื่อนๆทั้งหลายที่อยู่ในชุมชนวัดของเราและพยายามช่วยเราในการก้าวเดินนี้ ต่อไปนี้เป็นพวกเราทุกคน ที่จะทำให้พันธกิจที่พระเยซูเจ้าได้นำมา ให้ทุกคนได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นพ่อของพวกเขาทุกคนด้วย ดังนั้นทุกคนเป็นพี่น้องกันเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับวิถีดำเนินชีวิตของเรา การปฏิบัติศาสนกิจด้วย การรับฟังพระวาจาของพระนำไปปฏิบัติเพราะในนั้น มีสิ่งที่เราเรียกว่าคุณค่าพระวรสารซึ่งเป็นอารยธรรมแห่งความรัก ซึ่งถ้าหากเราค่อยๆดำเนินชีวิตนี้ ในที่ที่เราอยู่ในครอบครัวในสำนักงานที่ไหนก็ตามและเริ่มขยายดวงใจของเรามองซะว่าไม่ได้ให้พี่น้องไปที่แอฟริกาไปในประเทศจีนหรือไปประเทศนั้นที่นี่เพื่อไปเป็นธรรมทูต เอาแค่ธรรมทูตที่เริ่มจากในครอบครัว ในที่ทำงานในชุมชนของเราและด้วยการดำเนินชีวิต เรียบง่ายเหมือนเดิมดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังคงทำงานเหมือนปกติยังคงอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยยังอาจจะเป็นเหมือนทุกๆคน แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคืออะไร สำนึกในจิตใจของเราว่ามนุษย์ทุกคนเป็นพี่น้องกันพระเจ้าเป็นองค์ความรักและเราจะเป็นความรักนั้น เต็มกำลังความสามารถมากบ้างน้อยบ้างผิดพลาดบ้างเริ่มต้นใหม่และถ้าเป็นเช่นนี้จะมีอีกหลายหลายคน ที่เชื่อในอารยธรรมความรักนี้และเขาจะเริ่มปฏิบัติเขาจะเริ่มเชื่อเช่นเดียวกับที่เราได้ก้าวเดินมาแล้วและถึงจุดหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเขาเชื่อในพระเจ้าองค์ความรัก
ส่วนการอบรมของพ่อแม่ทุนหัวหรือพ่อแม่อุปถัมภ์นะครับก็ เป็นการย้ำเตือนนะครับบรรดาคนที่เป็นผู้พี่เลี้ยงหรือว่าคนที่เป็นคอยดูแลฝ่ายวิญญาณนะครับในของผู้ที่จะรับศีลล้างบาปเนี่ยนะครับก็เป็นการ ทบทวนด้วยว่า หน้าที่คริสตชนอย่างไรในเวลาเดียวกันก็เป็นบทบาทในการเป็นผู้ที่ช่วยนะครับบรรดาผู้ที่เป็นคริสตังใหม่เนี่ยนะครับนะในการดำเนินชีวิตนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพิธีก็จะวัฒนพิธีกรรมก็จะเป็นแบบสั้นๆนะครับแล้วก็ ประธานก็จะตักเตือนนะครับถึงย้ำถึงหน้าที่คริสตชนถึงพระพรที่พวกเขาจะได้รับ แล้วก็จะอวยพรนะครับบรรดาผู้ที่เตรียมตัวที่จะรับศีลล้างบาปในค่ำวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับเพื่อว่าเขาจะได้สามารถที่จะรับความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้าด้วยนะครับในการที่จะดำเนินชีวิตคริสตชนต่อไปครับ